สบายดีทุกคน มื้อนี้สาวหล้าก็พามาซื้อของกินให้ลูกชาย จักสิเอาหยังไปให้ลูกชาย ซื้อแน่ข้าวสองถุง ข้าวเจ้าถุงละ 5 เอาไข่ดาวอันละหน่วยเด้อ ไข่ดาวอันละหน่วย เออ สองหน่วย ใส่ซีอิ๊วให้เลย แม่น แล้วก็ขั่วหมูถุงหนึ่ง ข้าวสอง ขั่วหมูตัวน่ะ แม่น ของกินเพิ่นเป็นแต่แซ่บอีหลี ทอดหมูก็มี ทอดอั่วก็มีนะทุกคน ตลาดเช้าเซโนเนาะ ของกินสุก อยู่ทางใน เป็นแต่แซ่บอีหลี แจ่วบองเพิ่นก็มี ไข่เค็ม ไข่ดาว กุ้ง ขาไก่ก็มี เป็นแต่แซ่บขนาดเลย ตรงนั้นก็จะเป็นร้านเฝอเนาะ ขนมหวาน สินไหมก็มีแต่อันงามๆ จ้า มาซื้อไข่ลูกคือเก่า ว่าหมวกเพิ่นก็มีแต่หัวงามๆ เนาะทุกคน แป๊บเดียว มันบ่ได้ขายไข่อะนะ เอาแต่ไข่ลูกนะ
วันนี้เนี่ยสามันเหลือเขาเลือกแล้วเท่าใดเอ่ย
บ่ได้เลือก เขาเลือก สกัดเบิด สกัดเบิด เป็ด
ติดเครื่องในบ่
ซ้ำกัน
ซี้นโลละ 120,000 จ้า
มันใหญ่เท่ากัน
เฮ้ย เอาเพียให้แหน่เด้อเฮ้ย
เท่ากันหมด เป็ดรุ่นเดียว
ปลาแดกก็มีนะทุกคน คืองามแท้ปลา ไก่บ่มีบ่ มีแต่เป็ดบ่ บ่ บ่ นายมาแข้งมาเขือนี่เนาะ จักสิกินหยังมื้อนี้ฮะ
บ่ ซ้ำจะบ่
น่า มีหน่อไม้ตัวเองอีกบ่ฮะ เครื่องขายก็บ่เห็นมีเนาะ
ผักกาดเด้
ป้าอีสังกันฮะ
5,000นะ
คุ้ยบ่
เออชิมมาหน่อย
ป้า สลัดกอก
ป้ายังแหละราคายังเอาดู
คืองามแต่เห็ดอันนี้
แม่ซามิน
เครื่องตำก็งามเลยนะทุกคน ผักกาดซอมงามแท้นะโลเท่าไหร่มัดเท่าไหร่ฮะ
2 มัด 15 3 มัด 20
ผักบัวคือบ่งามคือมื้อวานนี่เฮ้ย
โอ้ยผักบัวหัวแดงชุดนี่บ่งามกูจักแม่นสิว่า
ผักเสริมงามอยู่บ่
งาม
เครื่องเทิงบ่งามทางลุ่มงาม
นี่มึงมักตัวใดบอก มึงมักตัวใดบอกมาโลด
โลเท่าไหร่20,000
35
คือแพงแท้
แพงฉันเอ้ยมึงว่าสิเฮ็ดซะกูได้
โลเท่าไหร่
30กูเคยขายจะเกลือนางนี่บ่ลงนี่เขาใหม่ขาย
บ่ไปซื้อโล25นั่นซื้อ
นี่แล้วว่า
ถ้าหมากถั่วก็งามอีหลีเนาะ ซื้อแล้วเด้อมื้อนี้ค่ะ จนซื้อเรียบร้อยแล้วหังมาซื้อมาแวะอยู่นอกคั่นดิ
โอ้ยข้าวจะซื้อนะ
เอามื้อหน้าจะซื้อซอยเจ้างามอีหลีเนาะ
งามนะมื้อนี้
อืม
ซอยแม่ผัก
จักสิซื้อหยังไม่ตู้เฮาบ่มีแนวซื้อซอยเจ้ามื้อหน้าก่อน
หมักแดง
เฮาบ่เคยกินหมากกระเจี๊ยบ เฮาบ่เคยกิน
เมื่อกินเมื่อกินแล้ว
บ่เคยเฮาบ่ซื้อ ดอกแคบ่นะฮะ ดอกแคบ่นะ
เออดอกแค
บ่เคยกิน
อยากบอกมาแซ่
เออเว้ย อ้วกแซงมันบ่มีหอดแนวใส่
ซีนหมูร่อน
เออ
ในใดกระแทะบาน
เอาบ่ไปใหญ่ค่ะ
บ่บ่เฮาบ่มัก
เอาบ่มักก็เอาหมดนี้ อันนี้2 โล 3โล 3
ตีนไก่โลละ 50,000โลหนึ่งได้จะขาน่ะสามสอง
ขาใหญ่
ก็ให้ดมมาเลย
แล้วบางทีซื้อไว้
เอาขาใหญ่ออกให้ดม
เจ็บท้องเป็นยังไง โลหนึ่ง70
ขาน้อยก็ได้เฮา
จ่ายซื้อมาได้หอมค่ะ
ขาน้อยคือเก่าแล้วมันแข็งเนาะ มันแข็งมันก็ได้ เอาขาน้อยให้แหละขาบ่ใหญ่สาวหา ปลาจากกันนะปลาอัน ปลานัง
45 225,000
เลือกให้รถขาน้อยให้ได้ซ้ำเบื้องนะฮะ
เจ้าบุญให้เมื่อที่
เมื่อแล้วสีหิวไปพูดแล้วก็ออกเลยได้
เอาชีพให้เราก็ได้คดีเดียวได้ชีพ
ให้เราก็ลด ยาดีก็มีเนาะยาพื้นเมือง กระต่ายก็มีแต่หน่วยงามๆ
ไปแบบนี้ อะไรจ้าอะไรนะจ้า
โลเท่าไรมักเล่น
อะไรนี่นะ
พาทุกคนมาซื้อขนมเนาะซื้อขนมไปขาย ซื้อของกินแล้วแล้วก็มาซื้อขนม งานเพิ่นก็มีหลายหมดหลายแบบนะทุกคน พอแหละทำนั่นแหละไล่เงินให้เราโลด
สิกินอยู่บนนอกนี่นะเป็น สิกินอยู่บนนอกนี่บางครั้งเรากินน้ำทานใหม่ๆแล้วเรากันไป
ซื้อเห็ดไปออม ใส่เอ็น
คือวายไปหอมใส่น้ำเลยเด้อ
บ่มีมะเขือมะแข้งแล้วพอกระปูแดงจักโตชิบกระปูแดง
เก่ามือไม่ได้สิขึ้นราคาบ่ได้ลงนะมือนักเนาะ
<laughs> ปลาห่วงงามเลย มะกล้วยกล้องเท่าใดนี่บ่ มันแซ่บอยู่บ่ มันคือยังบ่สุก กล้วยกองละ10,000จ้าแตงกระทงละ20เนาะ
มันมีอยู่นะอยู่ในเฮือน อันเด็ดดำมากอันเอาซีแน่ที่เด็ดไปโลดอันเด็ดหันเช้าแหล่
มันแซ่บบ่
ยังมากนะ
มันบอกกล้า มันบอกกล้า
ป้าหมูน้อยไปแต่แซ่บเลย ซื้อแล้วไปอ้อมหวาย ซื้อเครื่องแล้วแล้วก็เมื่อนะทุกคนเนาะมาบอนผักรถ คลิปนี้เสาละก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ